สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ 20 ธันวาคมแล้วครับมื้อนี้ ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะห้อยจอนเนาะมาเจอห้อยจอนสวัสดีครับผมได้อะไรมาวันเนี้ย
แม่ลูกแม่ลูก
ได้แม่ลูก อ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับ เอาลูกคือเขาทาได้ห้อยจอน
ลูกวันนี่บามัน
น้ำนมดีแม่หัวโล้นยังดีพอนั่นนี่แม่
นมเดีย
เขาผ่านกี่ตัวแล้ว
ลำพญากลาง ลำพญากลางสอง
อะไรนะลำพญาอะไรนะ
ลำพญากลาง
แม่เขาเนี่ย
แม่มัน
อ๋อผ่านลูกสองแล้วตอนนี้ท้องก็เด้
การลูกสอง
ผสมยังครับ
ผสมแล้ว
ได้กี่เดือนแล้วครับ
ได้เพิ่งได้2 เดือน
อ๋อ ก็รอรุ่นเนาะ ที่นี่ก็ที่สูงประมาณเท่าไหร่นะแม่เขาเนี่ย135พอได้บ่ห้อยจอน ได้บ่
ยังจะได้อยู่ได้
ได้อยู่เนาะ แต่ว่าลูกจะบ่เซานมติน่ะ
ยังเลย
อ๋อยังกินนมแม่อยู่
ยังกินนมแม่อยู่
แม่ลูกนี่ว่าเท่าไหร่
25
25นี่ราคาเปิดได้ครับเลือต่อรองได้นะห้อยจอนเนาะ บ่ได้มีตำหนิ
ไม่มีจะมีอะไร
30-40 กิโลนี้ส่งได้ ขอเบอร์ไว้เลยครับมา
084-729-7754
ห้อยจอนจากเทพสถิตเนาะ
เทพสถิต
พี่น้องจะค่อยโทรหาเราได้ครับได้วันมันได้ไหมเด้อ มันครับ อ๋ออีหลานี่มี serial number นะครับนี่ โอ้พอพี่น้องกระเบิงหัวผู้บักโตดไงบักถึกของเสียมาดนั่นนี่แม่
ครับผม
ถึกคือเจ้าของเลยครับนะ เสียมาดได้มาจากตัวมันนะครับ
เอ้มาสามตัวนะครับ
เอานำเสนอบักหลายไงที่นี่ดูเสียมาด
มา
เอา
สายนี้ตัวนี้นี่ห้องเปิดไว้ที่2นะครับ
ไปเป็นพ่อได้บอกครับพ่อพันนะ
ได้ครับได้ครับ
แล้ว
ครับจริง
เป็นลูกสายผู้ใดครับ
ก็ได้ถามเจ้าของเขาแล้วครับจน
เอาตามประสบการณ์จากดูลองวิเคราะห์ดู
น่าจะเป็น
แต่ที่มีสายเลือด
คอละลายแบบนี้น่าจะเป็นซีไว้ล่ะ
น่าจะมีสายเลือดเยอะเนาะ
ครับ
ปุ่มหางก็ดี40เท่าไหร่ก็
22ครับ
42จากปีเราอายุแล้วอ่ะ
อ๋อเข้า3 ปีแล้วครับ
ที่นี่ฟังพูดเป็นแม่ลูกน้ำกันที่จังไรนั่นนะ
อ๋อเป็นเมียสาวน้อยครับ
มาเบิ่งสิเสียมาดมา เป็นสาวน้อยอ๋อสาวน้อยทั้งสอง
ครับผมห้องไว้ตัวละหมื่นต่อได้เบิดมือยังคำ
ท่อกันดีครับ
ครับ
ตัวละหมื่นตัวละหมื่นสองตัว
ห้องซื้อๆดอกบนไม่ได้ดอก
ว่าพี่น้องได้เป็นเลี้ยง
อย่าเอาราคาตลาดไปห้องอยู่บ้านนะครับผมมีซื้อมาบ่ได้
ไอ้มันกันราคาเปิดเนาะ
ครับราคาเปิดซื้อต่อได้เบิดมือ
ครับ เอาเสียมาดขอเบอร์ไปนะครับ
099 505 2696ครับ
มันมาได้เสียมาดเด้อ
ครับผม
พี่น้องยังได้ไปเลี้ยงก็โทษถามแล้วด้วยครับ ได้บักเถิกมาหนึ่งตัวแล้วก็สาวน้อยสองตัว
อันนี้เดี่ยว2,000คนมันมีคนซื้ออยู่เนี่ย เลข8จำไม่ได้กำนั้นเจ้าจะไปซื้อเป็นเด็ดขาดนะ
โอ้ยหนุ่มน้อยตัวนี้ของห้อยแมวเลยครับเนี่ย ว่าเธอเราคือรูปหล่อแท้ไหนเหรอ เนาะ
สงคือ
สมาร์ทมาดแมนก็ยืนลำทาคือแท้ละเหรอแสดงคือเนาะเราเนาะ
โรงเรียนสอนลาว
เออ
มันจะอยู่
บักลานี่ก็ที่เท่าไหร่เนี่ย5-6 เดือนหรือเกินแล้ว
ประมาณ6 เดือน7 เดือนนี่แหละ
บ้านๆน่ะเนาะ
เป็นเต้านมแล้ว
แต่ว่าสงเขาทางเนาะอยู่ครับเนี่ยเฮ็ดคอกยอกอยู่
แม่น ท่านได้ฉีดยาคิดว่า
ส่วนเป็นหนุ่มเป็นหยังขึ้นมานี่ก็ดี
ไว้คุ้มปรุงได้ผุนแล้วเนี่ย
แต่ว่าไอ้เขาคนนี้ที่โพอยู่บ่ครับเนาะห้อยแมว
โพครับโพครับโพมันมีมาแล้วนะ
ถ้าเป็นเอดีๆก็ดีเขาทางเนาะ
ครับแต่ครบสูตรได้นะ
ที่นี่ เปิดบ่ครับในบักลาเนี่ยเปิดบ่
เปิดอยู่ครับ
เอาว่าจะไดครับเปิดอ่ะ
เปิดได้8,500ครับ
จาก
8,500
30-40 กิโลส่งได้เนาะราคานี้กันบ่ต่อเนาะ
<laughs> ครับได้อยู่
ขอเบอร์ไว้ก่อนครับมา
ครับ0983460287
บ่ได้มีตำหนิดอกเด้อ
บ่มีหรอกครับผมก็เบิ่งอยู่เนี่ยบ่มีดอก
เรารับประกันเด้อครับเด้อนี่ ปกติเราที่ฉีดยาบำรุงให้ก่อนเด้อครับห้อยแมวนะหัวก่อนที่ออกจากคอกเราอะ
เรื่องคอก
เราได้มา1ตัวไอ้หนุ่มน้อยมื้อน่ะ มันมาเด้อห้อยแมวเด้อ
มีของแถมหลายพร้อมด้วยนั่น เดี๋ยวผมจะเอาไป ก็ได้เอาเมามานำไม่แค่เอาเมามากับเปลี่ยนรถเลย
งามเพิ่นแล้วบัดนี้
เลี้ยง
พาพี่น้องไปเบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อพงแม่บนนะครับบ่ได้เห็นหน้าเราหลายนัดแล้ว
แม่
ได้มาหลายตัวแล้วมื้อไหร่แม่
ค่ะ
มาเริ่มจากนี้ก่อนครับ
เริ่มจากตัวนี้11,500
เป็นสาวเด้คุณแม่
ค่ะ เป็นสาวสาวใหญ่
เป็นสาวใหญ่ เอ๊ะเขาใกล้ที่ขึ้นแล้วเนาะเบิ่งแล้วแม่เนาะ
ค่ะ
140พอได้อยู่ เขาคือที่หนาวแล้วแม่เนาะเนี่ยเนาะ
<laughs>
10,000 กับเท่าไหร่นะ 1,500
1,500
1,500ต่อได้เด้อครับเด้อเล็กน้อย
ค่ะ
แล้วที่นี่เอาถามหนังไงก่อนแม่หนังไง
อีตัวนี้
ท้องแล้วติแม่น่ะ
ตัวนั้นท้อง
เป็นพานลูกจากตัวแล้วคุณแม่
ค่ะ
พานจากตัวแล้วลูกอะครับ
พันตัวนึงแล้วในตัวสอง
ตัวสองขาท้องจากเดือนแล้วแม่ผสมไว้อะ
ว่าอีกบ่โดนก็ออกแล้ว
อ๋อ อีหลาเขาเนี่ยเด้อครับเนี่ย
ค่ะ
เท่าใดแม่เปิดไว้
เปิดไว้18,500
18,500ครับเนี่ยหนังหน้าเอาขาวๆนิดนึง
ท้องนี้ท้องแล้ว
ที่นี่หลาน้อยสองตัวนี้ได้แม่
ตัวละ7,000เนี่ย
หนังเหลือง 7,000 หนังแดงนะครับ
ค่ะค่ะ คือกัน
ตัวละ 7,000 สองตัว คุณพ่อมาเอาเบอร์มาก่อนคุณพ่อ ครับ
085-492-7842 ครับ
เราได้มาซีโตได้หมดเลยครับเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงเป็นงัวเลี้ยงครับพ่อพงแม่บน ก็โทรถามแม่แล้ว
ทองใครที่ออกแล้วล่ะ
อีหลาตัวนั้นดิครับ เป็นงัวสาว
บ่พิการเด้อ เย็บก็ได้อยู่เด้อท่าใดก็ได้อยู่เด้อ
ก็มาเจอห้อยยานะครับห้อยยางวงงามบดีครับผม
สวัสดีครับผม
ใส่ได้อย่างไรห้อยยามือนะ
ได้ง้อแม่ลูกกับแม่สาวครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นงัวเลี้ยงเนาะ
ครับง้อเลี้ยง
เอาเบื้องลาตัวนี้ตัวเต็แดงๆนะเป็นอะไรนะเป็นสาว
เป็นสาวครับ
จากเดือนแล้วครับห้อยยา
ง้อที่ปีกลัวๆแล้วครับ
ปีกว่าเป็นบ้านๆบ่ครับนะ
ครับง้อบ้านๆ
เนาะ 135พอได้อยู่ห้อยยาเปิดไปเท่าไหร่
เปิดไว้16,500ครับ
66นะครับเด้อ
ครับ
อ่ะส่วนหลังใหญ่หลังออกม้วนๆตัวนี้มากับลูกสาวที่นะ
16,500 อีตัวนี้แม่ลูกครับแม่ลูก
จากตัวละพันลูกครับ
ลูกตัวหนึ่งครับ
ตัวซองที่นะ
ลูกซองตัวซองขาทองนะ
จากเดือนแล้ว
มันมาที่ออกมกราเนี่ย
โอ
ออก้งานเจ้าพ่อเนี่ยครับ
อีหลานนี่150ขึ้น เขาที่แยกเลยเขาที่เปิดคู่เลย
แยกก็ได้ครับ
เอาสมมติว่าเปิ
เปิดคู่
ดคู่ 2ตัว3ในท้องเท่าไหร่ครับ
ก็ได้ เป็น32,000ครับ
ถ้าแยกได้ครับแม่เท่าไหร่
ถ้าแยกกับแม่ก็22
ลูกได้ครับ
ลูกก็12,000ครับถ้าแยก
อ๋อพี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง
นะ
อ่ะเอาเบอร์มาได้คุยกับพี่น้อง
เนี่ย เบอร์ตัวครับ0879626548ครับ
เดี๋ยวตัวลูกมันขายแต่สุกมันบอก มือข้างมันถือไปอย่างหมุนหัวไป
มาเจอในห้างโจรจากคำปิง
บำเหน็จ
บำเหน็จใกล้ๆกันกับคำปิงเนี่ยเนาะ ได้มาเมื่อนี้2ตัว
ห้า
ฮะ
ขายไปนะดูดิ
ขายไป3แล้วเตี่ย
ขายไปสี่เลยวะ
โอ้มาเก่งแท้คือมาโพดแท้มือเนี่ย
ไม่ต้องงงละ
เอาอยู่นี่ตัวเท่าไหร่เนี่ยเปิดไว้ครับ
ตัวละ10,000
10,000กับอีก
ครับ
1,000ต่อได้บ่
ไป
ไปส่งให้พร้อมแล้วคันบ่ไก่เนาะ
ก็
จาก30 กิโลไปส่งได้
ไม่ได้ดอกไม่ได้
ได้โพดอ้าวเบอร์มาโทรมาก่อน
062 421 5624
ราคานี่ต่อรองได้
ได้
รับประกันตำหนิพร้อมเนาะ
ครับ
มันหมานได้ห้อยเด้อ นี่คือห้อยจนจากบำเหน็จ
ฟันบนบ่มี
ฮะ
ตำหนิมันบ่มีฟันบน
ว่าอย่างนั้นล่ะคุณพ่อ หัวสาวครับหัวสาว
ฐานะบ่มีฟันบน8,000ซื้อ เนาะ เขียนไว้ด้วยนะ
ก็ไม่เป็นไรดอกผมได้
แล้วติว่ามีฟันบนแต่
ถ้ามีฟันบนมือนึงก็ซื้อ
นี่เนี่ยแม่ลูกเอาคู่เนี่ย